สิ่งหนึ่งที่ผมมักจะบอกกับเพื่อนๆอยู่สม่ำเสมอว่าเรื่องราวความหลอนหรือว่าเรื่องราวความลี้ลับนั้นมันไม่เข้าใครออกใครครับคนเราถ้าบทมันจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอ ซึ่งเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีครับว่าเรื่องราวแบบนี้บางทีอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเพื่อนๆเองเข้าสักวันก็เป็นได้ครับ ส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะสนุกและตื่นเต้นขนาดไหนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเล็กครับเป็นประสบการณ์ตรงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว คุณเล็กได้เล่าให้ฟังว่าตัวของคุณเล็กเองเป็นคนที่ชอบปั่นจักรยานมากๆครับ ในตอนนั้นตัวเขาก็เลยคุยกับเพื่อนว่าอยากจะปั่นจักรยานข้ามจังหวัดจัดทริปในภาคเหนือกันสักหน่อย โดยเริ่มต้นจากเชียงใหม่แล้วก็ไปจบที่ลำปางครับใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วยกัน โดยตั้งใจว่าในสามวันแรกจะทำการปั่นในจังหวัดเชียงใหม่ก่อนครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่เชียงรายต่อด้วยจังหวัดพะเยาแล้วก็ไปปิดท้ายที่ลำปาง คุณเล็กได้เล่าให้ฟังว่าการปั่นจักรยานในช่วง สองถึงสาม วันแรกนั้นมันก็เป็นไปอย่างปกติเลยครับจนเมื่อเดินทางมาถึงจังหวัดพะเยาก็เป็นเหมือนเหตุบังเกิญหลายๆอย่างได้เกิดขึ้น รองเท้าปั่นจักรยานของคุณเล็กก็เกิดพังครับ รวมถึงเพื่อนเองเมื่อญาติรู้ว่าเพื่อนเข้ามาที่จังหวัดพะเยาญาติเขาก็อยากเจอหน้า ก็เลยอยากให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปนอนพักด้วยกันสักหน่อย คุณเล็กกับเพื่อนก็เลยตัดสินใจที่จะจบทริปนี้กันที่จังหวัดนี้แทนครับ เมื่อเดินทางมาถึงที่จังหวัดพะเยาในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง ทั้งสองคนก็ต่างแยกย้ายกัน เพื่อนก็ปั่นมุ่งหน้าต่อไปยังอีกอำเภอเพื่อเข้าไปที่บ้านของญาติส่วนตัวของคุณเล็กเองด้วยความที่รองเท้ามันพังนะครับก็ค่อยๆปั่นจักรยานมาตามทางเรื่อยๆตั้งใจว่าจะหาโรงแรมพักแล้วจะเอาไงต่อค่อยว่ากันอีกทีแต่ด้วยความที่ตัวของเขาเองไม่ใช่คนในพื้นที่ครับ เคยมาจังหวัดพะเยาก็ออกจะบ่อยแต่ก็ยังไม่เคยนอนพักค้างที่นี่สักที คุณเล็กก็เลยไม่รู้ว่าจะนอนที่โรงแรมไหน เขาก็เลยตัดสินใจขี่รถไปที่ป้อมตำรวจครับเพื่อสอบถามว่าแถวนี้มีโรงแรมใกล้ๆบ้างไหมและควรจะเข้าพักที่ไหนดี หลังจากที่ได้พบและพูดคุยกับตำรวจท่านหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ท่านนั้นก็ได้แนะนำโรงแรมที่หนึ่งให้ครับ แต่ในจังหวะที่คุณเล็กกำลังเข็นจักรยานเพื่อจะออกเดินทางไปต่อนั้นอยู่ดีๆตำรวจท่านนั้นก็ได้แนะนำให้ไปอีกโรงแรมที่หนึ่งแทน ซึ่งคุณเล็กก็ไม่ได้คิดอะไรครับได้แต่กล่าวขอบคุณและก็เดินทางตรงไปยังโรงแรมแห่งนั้น เมื่อเดินทางมาถึงคุณเล็กก็ได้พบว่าโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมเก่าที่อยู่ติดกับถนนเลยครับมีจำนวนชั้นไม่สูงมากเขาก็เลยปั่นจักรยานเข้าไปที่บริเวณฟอนต์ เมื่อไปถึงก็ได้สอบถามกับทางพนักงานว่าพอจะมีห้องพักชั้นหนึ่งว่างบ้างหรือเปล่า แต่คำตอบที่ได้รับกลับมามันไม่ได้เป็นไปตามที่ต้องการเลยครับ เพราะว่าพนักงานได้แจ้งว่าห้องพักที่ชั้นหนึ่งตอนนี้เต็มหมดแล้วครับถ้าเป็นชั้นอื่นก็ยังพอมีว่างอยู่ ตัวของคุณเล็กเองมองว่าถ้าเกิดให้ไปพักที่ชั้นอื่นมันก็จะยากต่อการนำจักรยานไปไว้ในห้องครับ เพราะด้วยความที่ทริปนี้เป็นทริปหลายจังหวัดทำให้คุณเล็กได้ขนข้าวของมาจำนวนหลายอย่างพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่ากระเป๋าสัมภาระต่างๆผูกติดกับจักรยานมาหมดเลยครับถ้าขึ้นไปพักที่ชั้นอื่นการจะขนจักรยานที่มันมีน้ำหนักตัวมากมันก็ดูเป็นเรื่องที่ลำบากจนเกินไป คุณเล็กก็เลยตัดสินใจสอบถามกับพนักงานอีกครั้งหนึ่งครับว่าพอจะมีห้องว่างที่ชั้นหนึ่งบ้างไหมอยากได้อีกสักห้องหนึ่งช่วยหาให้หน่อย น้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นก็เงียบไปสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่า มีห้องว่างอีกห้องหนึ่งค่ะพี่ลองไปดูห้องก่อนไหม พูดจบก็นำกุญแจวางไว้บนเคาน์เตอร์ ในตอนนั้นคุณเล็กรู้สึกงงมากๆครับก็เลยถามกลับไปว่า น้องไม่พาพี่ไปดูห้องเหรอครับ น้องพนักงานผู้หญิงสองคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็เงียบไม่มีใครตอบอะไรกลับมา แต่แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังเคาน์เตอร์พบว่าเป็นพนักงานผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวผมพาไปเองครับพี่ น้องเขาก็หยิบกุญแจแล้วก็ออกเดินนำหน้าไปเมื่อเดินเข้าไปในส่วนของพื้นที่ของโรงแรมก็พบว่าห้องพักที่ชั้นล่างนั้นถูกสร้างติดกันทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันครับ น้องผู้ชายเดินนำจนไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องเบอร์สามเปิดประตูแล้วก็หยุดยืนรออยู่แบบนั้นคุณเล็กก็เข็นจักรยานเดินตามหลังไปเมื่อไปถึงหน้าห้องตัวเขาก็ชะโงกหน้าเข้าไปดู พบว่าห้องพักที่นี่ก็เหมือนห้องพักในโรงแรมตามทั่วไปเลยครับเพียงแต่รู้สึกว่าห้องนี้มันอึมครึมกว่าปกติเท่านั้นเองด้วยความเหนื่อยล้าจากการที่ปั่นจักรยานมาไกลทำให้คุณเล็กตัดสินใจที่จะพักห้องนี้ทันทีครับ แต่น้องพนักงานคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า พี่เอาห้องนี้แน่นะ คุณเล็กไม่ได้สนใจกับคำพูดของน้องเขาเลยครับในตอนนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่าเอาห้องนี้แหละพี่ปั่นจักรยานมาเหนื่อยแล้ว แล้วทั้งสองคนก็พากันเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์ตอนที่ไปถึงคุณเล็กก็ได้ถามราคากับทางพนักงานไปนะครับว่าพักหนึ่งคืนห้องนี้ราคาเท่าไหร่ พนักงานตอบกลับมาว่าสามร้อยห้าสิบบาท เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณเล็กก็รู้สึกงงไปมากกว่าเดิม เพราะว่าตามปกติแล้วห้องพักเตียงคู่ราคาก็เขียนติดไว้คือสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ ตัวเขาก็เลยถามย้ำอีกครั้งว่าสามร้ ห้าสิบหรอ ไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม พนักงานก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าห้องนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เมื่อได้รับคำตอบย้ำกลับมาว่าเป็นราคานี้จริงๆตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรครับดีซะอีกที่ได้ราคาถูกกว่าที่คิดไว้ จ่ายตังอะไรกันเสร็จสรรพคุณเล็กก็เดินกลับมาที่ห้องพัก เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องก็พบเข้ากับที่เสียบคีย์การ์ดกับสวิตช์ไฟอยู่สามดวงทางด้านซ้ายมือครับ เลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำ เดินพ้นห้องน้ำก็จะพบเข้ากับเตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วก็เตียงเล็กอีกหนึ่งเตียง ส่วนทางด้านขวามือนั้นที่ติดกับริมหน้าต่างทางเข้าห้องก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง เลยเข้าไปหน่อยกลางห้องก็จะเป็นโต๊ะตัวเล็กๆที่สามารถวางของได้ครับและมีทีวีแขวนติดอยู่กับผนังด้านบน เมื่อเข้ามาในห้องคุณเล็กก็จัดการเก็บสัมภาระทุกอย่างไปวางไว้บนเตียงเล็กครับ ดูเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจที่อยากจะออกไปปั่นจักรยานเล่นในตัวเมืองหาอะไรกินสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานอน แต่ในจังหวะที่เขากำลังเข็นจักรยานออกจากห้องพักอยู่นั้นสายตาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างอยู่ที่หน้าต่างหลังห้องครับ คุณเล็กด้วยความที่เป็นห่วงข้าวของของตัวเองเขาเลยตัดสินใจกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งเพื่อเช็คดูว่าหน้าต่างทุกบานปิดสนิทและได้ล็อกเรียบร้อยแล้ว ในจังหวะที่เปิดผ้าม่านเพื่อเช็คตัวล็อกนั้นทำให้คุณเล็กได้รู้ว่าที่ใกล้กันก็คือกำแพงสูงสองเมตรครับ และเมื่อมองข้ามกำแพงไปก็ได้พบว่าฝั่งตรงข้ามเป็นวัด หลังจากที่เช็คหน้าต่างทุกบานเสร็จแล้วคุณเล็กก็ออกจากห้องพักแล้วก็ไปปั่นจักรยานในตัวเมือง กลับมาที่ห้องพักอีกครั้งในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่า ในจังหวะที่เปิดประตูเข้ามาในห้องยังไม่ทันได้เสียบคีย์การ์ดเลยนะครับสายตาของเขาก็ได้เห็นเหมือนเงาบางอย่างกำลังเดินอยู่ในห้อง เขาก็เลยใช้คีย์การ์ดเสียบเข้าไปในช่องครับ แต่หลังจากที่ไฟเปิดขึ้นก็ไม่เจออะไรที่ผิดปกติเขาไม่ได้คิดอะไรคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดก็เลยทำการซักเสื้อผ้าปั่นจักรยานแล้วก็ทำธุระส่วนตัว จนถึงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆหลังจากที่ทำอะไรเสร็จหมดแล้วคุณเล็กก็นั่งลงบนเตียงเพื่อที่จะดูทีวี ซึ่งโดยนิสัยของตัวเขาเองเป็นคนที่ชอบเอาหมอนมาหนุนหลังเพื่อนั่งพิงดูทีวีครับ ก็นั่งพิงหมอนแล้วก็ดูทีวีไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆด้วยความที่ปั่นจักรยานมาเหนื่อยทั้งวันเขาก็ตัดสินใจที่จะเข้านอน คุณเล็กเลยลุกขึ้นจากเตียงเพื่อไปปิดทีวี แต่ในจังหวะที่หันกลับมาทำให้ได้สังเกตว่าหมอนที่ตัวเองนั่งพิงอยู่เมื่อกี้ตอนนี้มันเต็มไปด้วยรอยเลือดครับ รอยนั้นไม่ใช่รอยเล็กๆด้วยนะครับเป็นรอยขนาดใหญ่ประมาณเกือบเท่าหนึ่งฝ่ามือ ด้วยความตกใจคุณเล็กรีบเดินไปที่ห้องน้ำทันทีเพื่อส่องกระจกดูที่ด้านหลัง แต่เมื่อส่องแล้วก็พบว่าด้านหลังปกติครับไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยอะไรแต่อย่างใด ซึ่งตัวเขาเองก็คิดว่ามันแปลกอยู่เหมือนกันนะครับ พอด้วยความที่หมอนมันเป็นสีขาว ถ้าเป็นรอยใหญ่ขนาดนี้ ตัวเขาเองก็ต้องเห็นตั้งแต่ตอนที่หยิบหมอนมาหนุนแล้วครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับ ว่าด้วยความเหนื่อยล้าจากการปั่นจักรยาน คุณเล็กก็เลยไม่ได้คิดอะไร ก็เดินกลับมาที่เตียง หลังจากนั้นก็หยิบหมอนใบนั้นโยนไปยังฝั่งเตียงเล็ก ปิดไฟทุกดวง เปิดเพียงไฟห้องน้ำไว้ แล้วก็เข้านอน ในจังหวะที่ล้มตัวลงนอน เขาก็นอนตะแคงหันหน้าเข้ากำแพงห้องน้ำ ด้วยมุมสะท้อนจากกระจก มุมนั้นสายตาของเขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่เห็นอยู่ในกระจกโต๊ะเครื่องแป้งครับ คุณเล็กเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่ชุดนอนสีขาว เธอกำลังยืนหันข้างให้กับกระจก เหมือนกำลังจ้องมองอะไรสักอย่าง เมื่อเห็นแบบนั้นคุณเล็กก็ขนลุกไปทั้งตัว เพราะเมื่อนึกภาพตามดีๆแล้วทำให้คุณเล็กรู้ว่า จุดที่ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ คือเธอยืนอยู่ที่ข้างเตียงทางด้านซ้ายมือ เตียงที่คุณเล็กนอนอยู่ในตอนนี้นี่แหละครับ แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนจ้องเขาอยู่ เธอยืนอยู่ใกล้มาก ใกล้ถึงขนาดที่ว่าถ้าคุณเล็กพลิกตัวนอนหงาย และใช้มือซ้ายเอื้อมไปที่ด้านข้าง ก็จะสามารถสัมผัสกับเธอได้เต็มๆ ด้วยความตกใจเขาคิดว่าเขาตาฝาดครับ เขาก็เลยหลับตาลงแล้วก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ภาพที่เห็นมันก็ยังไม่หายไป ผู้หญิงคนนั้นเธอยังยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน คุณเล็กบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะครับ แต่เมื่อเจอจังๆแบบนั้น เขาก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน คุณเล็กเลยได้แต่นึกในใจว่า ถ้าต้องการอะไรก็ให้มาเข้าฝัน แล้วก็บอกกันดีๆ อย่ามาในสภาพน่ากลัวแบบนี้ ถ้ามาไม่ดีจะแช่งนะ คุณเล็กก็เลยนอนอยู่ในท่านั้น แล้วก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ครับ มารู้สึกตัวอีกทีในช่วงเวลาประมาณตีห้า โดยตอนที่ตื่นขึ้นตัวเขาก็พยายามลืมตา แล้วก็สังเกตไปที่กระจกก่อนนะครับ ว่าเธอคนนั้นยังยืนอยู่หรือเปล่า ตอนที่ตื่นมาผู้หญิงคนนั้นเธอหายไปแล้วครับ ภายในห้องปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้นอีก ในช่วงเวลาเช้ามืดแบบนั้น เขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปหาอะไรกินที่ด้านนอก คุณเล็กเลยเข็นจักรยานออกมา ซึ่งในจังหวะที่ผ่านหน้าฟอนต์นั้น คุณเล็กก็ได้พบเข้ากับพนักงานผู้หญิงคนเดิมครับ แต่ในเช้าวันนี้เธอยืนอยู่เพียงคนเดียว ในจังหวะที่หันหน้ามาเจอกัน น้องเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า เมื่อคืนเจออะไรไหมคะพี่ คำถามแบบนี้ทำให้คุณเล็กเข้าใจได้ในทันทีครับ ว่าห้องที่ตัวเองพักอยู่มีอะไรบางอย่างอย่างแน่นอน แต่คุณเล็กก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไปมากมาย ได้แต่ยิ้มแล้วก็ถามกลับไปว่า มีอะไรหรือเปล่า ถ้ามีอะไรบอกได้นะ น้องพนักงานรีบปฏิเสธกลับมาทันทีครับ บอกว่าไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไปครับ คุณเล็กไม่รู้เลยว่าห้องพักที่ตัวเองไปพักนั้นมันเคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือแม้แต่พนักงานรู้เรื่องอะไรแต่ก็ไม่ได้บอกตัวเขา ก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนจะเจอยังไงมันก็ต้องเจอนะครับเพราะว่าเรื่องราวแปลกๆมันเริ่มต้นจากที่อยู่ดีๆทริปการปั่นจักรยานก็ต้องจบลงที่จังหวัดแห่งนี้รวมถึงอยู่ๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกิดแนะนำเปลี่ยนโรงแรมให้ซะอย่างนั้น ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ไม่กลัวผีแต่พอเจอจังๆเข้าจริงๆก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับและนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นดีใช่ไหมครับส่วนตัวผมเองนั้นคิดว่าอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้คนจะเจอมันก็ต้องเจอจริงๆครับซึ่งเรื่องราวของคุณเล็กก็ย้ำเตือนได้เป็นอย่างดีเช่นตอนที่ตัวเขาเองกำลังเข็นจักรยานออกจากป้อมตำรวจอยู่ดีๆพี่ตำรวจก็แนะนำโรงแรมแห่งนี้ให้เฉยเลยนะครับจากตอนแรกที่บอกโรงแรมอีกที่หนึ่งไว้ หรือแม้แต่ตัวของคุณเล็กเองที่พยายามขอร้องให้น้องเขาหาห้องพักให้หน่อยซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ฟังเรื่องผีมานานก็พอจะคิดได้เลยใช่ไหมครับว่าการไปขอร้องหาห้องพักให้แบบนั้นโอกาสที่จะเจอห้องที่มีเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญมันก็เป็นไปได้สูงเลยล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ